จัดสายแล้วก็ยึดเข้ากับแป้นตรงนี้เลย ตอนนี้ก็จะติดแป้นเป็นแป้นพลาสติกตรงนี้สีดำนะ แล้วก็จะยึดขึ้นไปกับเสาให้สุดแบบนี้นะครับสำหรับจับสายไฟนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวจับสายไฟ สายไฟก็จะโดนตัวแขนตัวนี้หนีบไว้นะ แล้วก็โดนล็อก อ่ะ พรีฟอร์มอีกอันหนึ่งนะครับมาเนี่ยนะมันสังเกตว่านี่มันจะเข้าเกลียวเดียวกันแบบนี้นะครับ แล้วก็บิดเลย นี่ สอดให้ไปให้ตึงเลยนะครับ ให้สุดๆเลย สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์แนะนำวิธีการดึงสายเมนเข้าบ้านนะครับ ก็จากจุดนี้นะครับ เป็นสายเมนที่ต่อจากปากซอยตรงนี้เข้าไปยังตัวบ้านนะครับ ก็เดินสายไปช่วงหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังมีอีกช่วงหนึ่งก็คือจากเสาต้นแรกนี้ ไปยังเสาของการไฟฟ้าต้นโน้นครับ ก็ตรงโน้นก็ติดตั้งแหลกไว้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูครับ ไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนครับผม อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมก็คือนี่นะครับ อันนี้เป็นสาย THW ตัวนำทองแดงเบอร์สิบหก หนึ่งคูณสิบหก เป็นของยาสกินะครับนะความยาวหนึ่งร้อยเมตรเผื่อไปใช้ในอนาคตเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ระยะทางก็น่าจะประมาณยี่สิบห้าเมตร ไม่เกินนี้นะครับ อ่าสายไฟ แล้วก็ตัวพรีฟอร์มนะครับพรีฟอร์มจะเป็นตัวรับแรงดึง เป็นตัวยึดสายไฟนั่นเองนะครับสำหรับลูกถ้วยนี่ครับก็อุปกรณ์ก็ตรงนี้ก็ เป็นเป็นเข็มขัดปีนเสาเชือกรองเท้าสำหรับปีนเสานะครับ อุปกรณ์อื่นก็มีแป้นนี่ ที่สำคัญก็คือต้องมีรอกนะครับ อันนี้เป็นรอกดึงสายไฟนี่นะ นะครับโอเคก่อนอื่นนะครับ เริ่มแรกเลย เดี๋ยวเราจะคลี่สายก่อน เราจะคลี่วงนอกนะครับ เราจะไม่คลี่วงในนะ วงนอกนี่คือจะปล่อยสายได้ตรงนะครับ สาย ตัวนำทองแดงมันค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ ทีนี้นะครับ สำหรับสายตรงนี้ เราจะขึ้นเอาปลายสายตรงนี้ไปยึดติดบนลูกถ้วยโดยใช้ตัวพรีฟอร์มนะครับ โอเค ก็เมื่อพร้อมแล้วอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมขึ้นไปก็คือตัวพรีฟอร์มนะครับเบอร์สิบหกมัดสายไฟตรงนี้ขึ้นไปเลย ก็ขึ้นไปเลยนี่ เริ่มเลยครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงตำแหน่งปลายเสาแล้วนะครับ ผมก็ เอาตัวพรีฟอร์มใส่ไว้ในลูกถ้วยตรงนี้เลยนี่ จากนั้นก็ ดึงสายไฟขึ้นมาเลย ก็ตรงนี้เราก็กะระยะสายไฟให้มันสามารถต่อเข้ากับสายเดิมได้นะครับ ทีนี้ในการ ใส่ตัวพรีฟอร์ม นะครับใส่ตัวพรีฟอร์มเนี่ยสังเกตว่าตัวพรีฟอร์มนี่มันคล้องกับลูกถ้วยแล้วใช่ไหมครับเราก็จะทำการ ใส่เข้าไปเลยนะครับ คือเราก็ต้องดูนะครับว่าจะเอาลายไหนเข้าก่อน นะ ทีนี้ นี่ มันจะเป็นร่องของมันนะครับสำหรับตัว พรีฟอร์มเนี่ย ก็บิดเลยนะครับตัว พรีฟอร์มเนี่ยมันจะเป็นเกลียวของมันอยู่แล้วเราบิดเข้าไปเลยแบบนี้ นี่นะ อันแรกคือใส่เข้าไปเลย พรีฟอร์มมันจะมีเบอร์สิบหกขึ้นไปนะครับเบอร์สิบคิดไม่มีขายนะผมถามดูแล้วไม่มี ทีนี้เมื่อเราใส่พรีฟอร์มเข้าไปด้านหนึ่งแล้วนะครับก็เอาพรีฟอร์มอีกอันหนึ่งนะครับมาเนี่ยนะครับมันสังเกตว่านี่มันจะเข้าเกลียวเดียวกันแบบนี้นะครับเราก็บิดเลย นี่ นะครับ ง่ายๆเลยนะประมาณนี้เลย ข้างบนลมเย็นมากเลยนะครับลมแรงด้วยนี่นะ นี่ การใส่พรีฟอร์มก็ประมาณนี้นะครับ มันจะพอดีกัน นี่ นี่ก็ลักษณะก็จะประมาณนี้นะ เมื่อใส่ตัวพรีฟอร์มเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับสายไฟเส้นที่สองนะครับนี่ยึดเลยนะครับสำหรับเสาต้นนี้เราไม่ได้ ใช้แรงดึงอะไรนะครับเพียงแค่ติด ไอตัว พรีฟอร์มยึดกับลูกถ้วยนะครับแล้วก็ล็อกสายไฟเท่านั้นเองนะทีนี้ก็ดึงสายขึ้นมาเลยครับ นี่สายไฟที่เราผูกเชือกไว้นะครับ ผูกเชือกขึ้นมานะครับก็ กะสายไฟ ให้ความยาวมันพอดีพอดี นะครับ นี่ประมาณนี้ จากนั้นผมก็ใส่ตัวพรีฟอร์มนะครับตัวพรีฟอร์มก็ อย่างที่บอกนะครับก็ดูลายด้วยนะครับ นี่นะครับ สำหรับตัวพรีฟอร์มก็พันเข้าไปเหมือนเดิมนะครับมันเป็นเกลียวอยู่แล้ว เส้นนี้ เป็นเส้นจุดแรกนะครับพันไปตาม ตัวพรีฟอร์มเลยไม่ได้มีอะไรนะครับ มันเป็นเกลียวของมันอยู่แล้ว เสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็เอาพรีฟอร์มตัวนี้มาใส่ นี่นะนี่ นะครับสอดขึ้นด้านล่างนะสำหรับลายนี้นะ ก็หมุนเป็นเกลียวพับขึ้นไปเลยนะครับ นี่ คืออ่า ถ้าใส่ถุงมือมันก็จะดีนะครับแต่ว่าถุงมือนี่ผม วันนี้นะมันไม่ถนัดเลย อ่ะ เห็นไหมครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับการใส่ตัวพรีฟอร์มเข้ากับลูกถ้วยนะสองเส้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดึงนะครับยึดสายไฟ เข้ากับเสาไฟต้นโน้นเลยนะครับสำหรับ แหลกการไฟฟ้า ครับก็นี่เราจะต้องคลายรอกให้สุดแบบนี้นะครับสำหรับจับสายไฟนะตรงนี้ก็จะเป็นตัวจับสายไฟสายไฟก็จะโดนตัวแขนตัวนี้หนีบไว้นะแล้วก็โดนล็อกนะครับผมนี่นะ ก็จะประมาณนี้ นี่ โอเคเราขึ้นไปเลยครับ เสาไฟของการไฟฟ้านะครับ มันจะต้นใหญ่นะตัวเนี้ยมันเป็นต้นเสาไฟแรงสูง โคนเสาจะใหญ่มาก แล้วก็ตำแหน่งรูมันจะก็จะ ห่างนะครับตำแหน่งรู นี่ ของ safety belt เสร็จแล้ว ก็ตรงนี้ก็หาตำแหน่งที่มัน ยืนได้พอดีพอดี ถนัดถนัด นี่ ตำแหน่งนี้น่าจะโอเค ทีนี้ผมก็จะเอา ตัวรอกนะครับ เกี่ยวเข้ากับตัว rack ตรงนี้ก่อน เอาตัว พรีฟอร์มขึ้นมาเลยนะครับ นี่ สำหรับสายไฟเราก็ดึงเลยนะครับดึงให้มันตึง นะดึงตึงๆก่อนนะครับเมื่อเราดึงตึงแล้วนะครับผมก็จะเอื้อมเอาแคมเนี่ย ฮะ สอดให้ไปให้ตึงเลยนะครับให้สุดๆเลย เพื่อจะได้ ใช้รอกดึงตัวรอกมันจะจับเป็นตัวจับสายไฟ ไปยังเสาต้นโน้นนะครับ ทีนี้ก็จะใช้ตัวรอกนะครับเป็นตัวดึงซึ่งตัวรอกมันก็จะมีล็อกมันอยู่ นี่ รอกนะครับเห็นไหม ผมก็จะดึงสังเกตว่าตัวรอกตรงนี้นะครับมันจะดึง สลิงเข้ามานะครับสายไฟมันก็จะตึงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ดึงเข้าไป นี่ ดึงเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ดูว่า สายไฟตรงนี้นะครับมันตึงพอที่ เราต้องการหรือไม่นะครับ ตึงตามความต้องการของเราหรือไม่ นี่ก็ให้มันพอดีพอดีนะครับ อีกนิดนึงนะครับเนี่ย ก็ถ้าผมมองตรงนี้ผมคิดว่าพอดีแล้วนะครับไม่ต้องให้ตึงเกินไปนะเพราะว่า อ่ามันไม่ต้องการแรงดึงอะไรมากนะครับให้มันพอดีพอดีนะครับก็สายไฟตรงนี้นะครับเตรียมเข้ากับตัว อ่า พรีฟอร์มเลย นะครับตัว พรีฟอร์มอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ดึงสายไฟให้มันตึงนะดึงตามแนวของ พรีฟอร์มตรงนี้เลย นะครับจากนั้นก็ พรีฟอร์มตัวนี้นะครับพันเข้าไปเลยนะ เกลียวแรกของตัว พรีฟอร์มอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่าตรงนี้เราก็พันเลยนี่ครับ เห็นนะ เดี๋ยวเราค่อยปล่อยรอกนะครับนี่ ดึงให้มันตึงๆตามนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะตัว พรีฟอร์ม นี่ ใส่ตามปกติแล้วครับเหมือนตัวแรกเมื่อกี้แหละเพราะว่าตรงนี้มันมีตัว ตัวรอกนะครับเป็นตัวจับไว้อยู่แล้ว อ่ะ นะครับใส่ตัวพรีฟอร์มตรงนี้เสร็จแล้วนะครับก็เอาอันที่สองนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ด้านบนลมแรงมากเลย ก็ ก็สำหรับเส้นนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเส้นบนจะเป็นสายนิวตันนะครับ เส้นที่สองจะเปิดด้านล่างจะเป็นสายลายนี่นะครับ ทีนี้ผมก็ดึงสายให้มันตึง นะครับดึงสายให้มันตึงเลย นี่เอารอกจับไว้โอเคนะครับจากนั้นก็นี่ ปรับ ตัวรอกนะครับ ดึงนะครับสายไฟมันก็จะตึงมาเรื่อยๆนะ นี่ แล้วก็ดูกะระยะเอานะครับประมาณนี้อ่ะ ทีนี้ก็เอาพรีฟอร์มนะครับสอดกับลูกถ้วยลงมาเลยแบบนี้ นี่ ให้มันระยะมันได้นะครับ ก็ รัดตัวพรีฟอร์มเลยนะครับกับสายไฟเข้าไปแบบนี้ ครับผมก็ตรงนี้ ผมปล่อยตัวรอกแล้วนะครับสังเกตว่าระยะห่างของสายไฟก็จะประมาณนี้ ระยะห่างมันเท่ากันนะครับ นี่ประมาณนี้ผมว่ากำลังดีนะครับถ้ามองจากด้านล่างมาก็ถือว่าตึงนะแต่ด้านบนเนี่ยเราก็จะเห็นประมาณนี้อยู่นี่นะครับโอเคครับผม สำหรับการดึงสายจุดนี้นะก็เดี๋ยวเราก็เก็บสายนะครับเก็บสายจากด้านบนลงไปจุดที่ติดตั้งมิเตอร์เลยครับผมถ้ามองจากข้างบนลงไปนี่ถือว่าสูงมากเลยนะครับผมเมื่อเราดึงสายเมนด้านบนเสร็จเรียบร้อยนะครับติดกับลูกถ้วยเรียบร้อยตอนนี้ก็ จะติดแป้นนะครับเป็นแป้นพลาสติกตรงนี้สีดำนะแล้วก็จะยึดขึ้นไปกับเสาซึ่งตรงนี้จะเป็นตัวเก็บสายนะครับนี่นะผมก็จะใช้ลวดแบนลวดอลูมิเนียมลวดแบนตรงนี้นะครับเจาะรูแล้วก็ยิงสกรูนี่ยึดไปเลยนะครับนี่สามอัน ครับผม เจาะเลยครับ หาไม้มาลองนะครับก็เจาะรูแป้นพลาสติกในสามอันนะครับ ก็ฝาสองฝั่งนะผมติดเผื่อไว้ของการไฟฟ้าเลยนะครับนี่นะครับก็เริ่มเลยครับผม สำหรับตัวยึดสายนะครับ ด้านละหกอันประมาณนี้ อันแรกเสร็จแล้วนะครับ นี่ อันที่สองครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยทุกตัวแล้วครับสามอันนะ ทีนี้ก็จะขึ้นไปติดยึดยึดแผ่นตัวนี้เลยนะครับสำหรับล็อกสายนะ สอดจากด้านนี้เข้าไปนะครับสวมแหวน แหวนไฟฟ้านะครับแหวนตัวนี้มันจะไม่เป็นสนิมนะนี่ ติดตั้งเข้าไปนะครับ ประแจล็อกครับ จัดให้มันตรงนะครับ เท่านี้เอง ทีนี้สายไฟจัดสายแล้วก็ยึดเข้ากับแป้นตรงนี้เลยนี่นะ นะครับก็ ลวดแบนที่เรายึดไว้กับตัวแป้นพลาสติกตรงนี้นะครับจะเป็นตัวล็อกสายไฟ ก็สำหรับแป้นอันนี้เรียบร้อยนะครับจัดสายก็ประมาณนี้ลงไปต่อเลยนะครับแป้นต่อไป โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จัดสายลงมาเลยนะครับ ตัวลวดอลูมิเนียมลวดแบนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ กะ ไม่ได้มีระยะว่าต้องกี่เซนกี่เซนนะเอาให้มันแบบดูแล้วเป็นระเบียบเรียบร้อยสายมันไม่เบี้ยวไม่แตกจากกันก็ถือว่าโอเค การรัด ลวดแบนอลูมิเนียมตรงนี้กับสายไฟนะครับวิธีการให้เราตัดให้มันพอดีแบบนี้นะครับเนี่ยนะ ความยาวก็ประมาณเจ็ด น่าจะประมาณเจ็ดเซนติเมตรนะครับก็กะเอานะครับมันขึ้นอยู่กับขนาดของสายไฟด้วยเราก็พับมาแบบนี้เลยนะครับพับแบบนี้นี่ นะฝั่งนี้จะยาวกว่านิดหน่อยเราก็กะดูนะครับคือลักษณะจะเป็นแบบนี้นะก็ตัดนิดนึงนะครับ ก็ตรงนี้ก็ประมาณนี้ประมาณหนึ่งเซนแหละนะครับแล้วก็ใช้คีมนะครับบีบ ตรงนี้ นี่ ใช้คีมบีบตรงนี้ก็พับตัวนี้คืนมาแบบนี้นะครับ กันมาประมาณนี้เราก็พับคืนไปนะครับ เห็นนะ พับคืนไปประมาณนี้ อย่าให้มันชนไอ้ขอบมากเกินไปนะครับแล้วก็พับคืนนะครับเนี่ยนะแล้วก็ใช้คีม บีบพับแบบนี้ นี่ นี่ ลักษณะก็ ประมาณนี้ครับผม ก็ได้ละ เมื่อเราเก็บสายมา ตรงนี้แล้วนะครับก็ผมก็จะ mark ไปเลยนะสายด้านซ้ายคือสายลายนะครับสายด้านบนเนี่ยอันนี้นะครับด้านขวานี่คือเป็นสายที่อยู่ด้านบนนะก็จะเป็นสาย neutral ผม mark ไปตรงนี้คือสายลายนะครับ ใช้เทปแดง mark ไว้ นี่นะครับ เวลาที่การไฟฟ้าเข้ามาต่อนะครับจะได้รู้นะว่าตรงนี้คือสายลาย ถ้าดูลักษณะ นะครับก็ถ้าดูจากตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ในการเดินสายนะของเรา นี่ ดึงจากต้นนี้ไปยังเสาต้นแรกนะครับ นี่เรียบร้อยนะ ครับผมก็สำหรับการดึงสายเมนตรงนี้นะครับจากเสาต้นแรกมายังเสาของการไฟฟ้าตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับจุดต่อไปที่ยังเหลืออยู่ก็คือจ้ำสายเมนตรงนี้สังเกตตรงหัวเสานะครับยังไม่ได้จ้ำนะก็เดี๋ยวคลิปต่อไป ก็จะมาจ้ำสายเมนที่หัวเสา ซึ่งการจ้ำตรงนี้ก็จะเป็นการจ้ำสายไฟที่เป็นสายไฟ THW ตัวนำทองแดงกับสายไฟตัวนำอลูมิเนียมนะครับ ก็ติดตามชมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็หากใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลย ยินดีตอบคำถามนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ